ฉ่ำมาก มากดูไข่ดูไข่โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
ที่สูตรปลาร้านะคะทุกคนโอ้ยแบบเป็นตะแซ่บมากดูอุ้ยฉ่ำมากซีฟู้ดนะคะทุกคน จิ้มซีฟู้ดมันแบบนี้เลยนะคือแบบฉ่ำมากที่สำคัญปูไข่ด้วยนะไม่ได้ไข่ปลอมนะไข่ปูจริงๆนะทุกคน
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้บุ๋มอยู่ที่สุขุมวิท53 ตลาดเดอะมาร์เก็ตเนินพลับหวานนะคะวันนี้บุ๋มพาทุกคนมากินนี่เลยร้านนี้ยำ20 บาททุกอย่างปูม้าเขาแบบว่าปูไข่แบบไข่ไม่ใช่ไข่ดองเค็มนะคือไข่ปูแท้ๆเลย ของกินเยอะมาก
ใช่ อ่าอันนี้ดูปลาหมึกนะคะ โอ้มีหมูกรอบด้วยนะคะเนี่ย โอ้อันนี้ไข่ปลาหมึก ฉ่ำมากดู นี่นะคะดูความปูแบบว่าสดมากดูไข่ดูไข่โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
อันนี้เป็นน้ำยำเขานะนี่พิสูจน์ปลาร้านะคะทุกคนโอ้ยแบบเป็นตะแซ่บมากดูอุ้ยฉ่ำมากปลาร้าแบบหอมแบบ เตะตาเตะใจดิฉันมาก ต่อมาอันนี้เป็นซีฟู้ดนะคะทุกคน เขียวฉ่ำมาก เป็นตะแซ่บส่วนตัวนี้น่าจะเป็นน้ำดองเขานะคะ จะมีโมจิโกะนะคะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะมากินด้วยนะคะนี่แล้วก็มีครอบครัวของโบกัญญารัตน์ด้วยนะดู
จะได้ถ่ายรูปกันลูก
ค่ะ
อิ๊ว
ดองซีอิ๊วก็มา
ไข่แดงดองซีอิ๊วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมือ
ค่ะ
แล้วก็
ได้มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้สั่งมา10 อย่างเลยนะคะทุกอย่างนี้คือ20 บาทอย่างละ20 บาทเองนะคะทุกคนค่ะวันนี้นี่เมนูแนะนำเลยนี่ก็คือปูม้าสดนั่นเองค่ะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมันแบบนี้เลยนะคือแบบฉ่ำมากที่สำคัญปูไข่ด้วยนะไม่ได้ไข่ปลอมนะไข่ปูจริงๆนะทุกคน
อืม น้ำลายแตกแล้วหนึ่ง
ปูสดมาก เนื้อเยอะมาก นี่ต่อไปเป็นหอยนางรม
อืม
เขาราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบใส่ปลาร้ามาให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะทุกคน
นี่แล้วก็อันนี้อะไรนะพริกเผา
พริกเผา แล้วก็มาพร้อมกับพริกเผาแบบนี้เลย
อืม โอ้ my god
สงสารตากล้องจังเลย
เด็ดแค่ไหนเต็ม10
หวาน10เลย เป็นยำแมงกะพรุนครั้งแรกของบุ๋มเลยนะ
อืม
ไปค่ะ กรุบกรุบ กรุบกรุบ ลงคอก่อน มันลงคอก่อนอ่ะ ต่อไปเป็นยำหมูกรอบนะคะทุกคนนี่ กรอบกรอบกรุบกรุบแบบนี้เลยราดน้ำจิ้ม
อือหือ
ไปค่ะ กรอบ
อันนี้น่าจะเป็นหมึกดองซีอิ๊วนะคะ
หมึกดอง
หุย
ต้องกินกับอะไรนี้ไม่
โอเค ต้องใส่น้ำจิ้มนะ
เนาะไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
มา อืม
ไป รู้สึกว่า
อืม อันนี้ดี เข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก
จิ้มซีฟู้ดเขาคือเด็ดมากเลยนะ
เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะใช่ไหม
ใช่
อืมใช่ มา อืม
ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆไปเลย
มาค่ะ อันนี้ไม่ต้องใช้ช้อนแล้วนะ
ไปค่ะมือค่ะ
มา อืม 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 อืมดีอ่ะ
ลองครั้งแรกเลยเนี่ย ไข่ดองซีอิ๊ว
ไข่ดิบมันจะไม่อันตรายใช่ไหม
ลองดู
ไม่เคยกินเหมือนกัน มาอืม
เราต้องราดน้ำจิ้มด้วยไหม
อุ้ย ต้องราดหรือว่ามันถ้าไม่ราดมันก็จะแปลกๆมาเว้ยเอาอันนี้แหละ อ่ะผสมน้ำจิ้มปลาร้าไปเลยจ้ะ
อ่ะเอาใส่ปลาร้าด้วย
ไปเลยจ้ะ มา
น้ำจิ้มเขาคือแบบเด็ดมาก
โอ้ โอ้ my god แตกแล้ว
ไข่แตกจ้ะ
มา อันนี้เขาต้องกินกับข้าวหรือเปล่าข้าวญี่ปุ่น แต่วันนี้เรากินแบบนี้เลย
ไม่แน่ใจ ไปค่ะ
อือหือ อือหือ
โดกใส่เข้าไปค่ะ เป็นไง
อร่อย
ได้เนาะ
น้ำจิ้มคือเด็ดน้ำจิ้มคือแบบ
ที่เด็ดคือน้ำจิ้มกินกับอะไรก็อร่อยนะคะร้านนี้
ใช่ แล้วของเขาสดด้วยนะคะ
นี่เมนูต่อไปนี่เป็น
อันนี้อะไรอ่ะ
ยำไข่หมึก
อ๋อยำไข่หมึก มาค่ะ
หน้าตาดี
โห
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแบบเรียบร้อย
อืมนี่นะคะ
ไป แซ่บ
อืมแซ่บมาก
ได้เนาะ
อืม
อันนี้ยำหนวดหมึกหมึกสาย